โปรตีน shake นะครับของ Demon หรือที่เรียกว่า Demon Golden Pea นะครับ ซึ่งโปรตีนตัวนี้นะครับจะเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทอง ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Luxury ไหมล่ะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรตีนที่นำเข้าจากอเมริกาด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะฮะ ดังนั้นดื่มไปเนี่ยไม่มีบวมแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีพวกไฟเบอร์นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้วนะฮะก็สามารถที่จะทานได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มโปรตีนที่เพียงพอต่อวันได้ โดยเขาเนี่ยจะสามารถช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้ดีมากเลยนะฮะ แถมยังช่วยชะลอความชราด้วยนะครับสำหรับคนที่มองหาโปรตีนที่แบบ Luxury แล้วก็มีคุณภาพสูงเนี่ย ไบรอัน ตัน recommend